ขอบคุณเป็นจา
อ่ะทุกคน bye bye นะวันนี้หอมปากหอมคอโอเคไหม
ไม่เอา
ติดเนี่ย
แล้วไงพี่
อ่ะอีกอันหนึ่ง ได้ไหม
ไม่ได้ก็เอาอีกค่ะ
ขายของกันหมดเลยเหลือนิดเดียวเอง
ที่เหลือทำบุญแล้ว
กำลังสนุกเลยคว่ำเรืออีกแล้วไม่ได้คว่ำเรือ ข้าก็พูดตลอดว่าข้า happy นะก็ happy ข้าก็ happy แล้วก็ happy ที่มีนางอยู่ในชีวิตข้าก็พูดตลอด มิตรภาพของข้ามันยืนยาวแน่นอนข้าไม่หายไปจาก นางแน่นอนไม่ต้องห่วง
ชื่อหมดแล้วนะ
ปล่อยมันเป็นเรื่องของเวลา คุณบอสไปแล้วว่า เอ็งไปตามคุณบอสมาดิ คุณบอส คุณบอสค่ะ
ขอให้พอ
ยายนัทยายนัทเธอเธอเจอไลฟ์ดีได้ยังไงนี่มันเป็นร่างสองมันไม่ใช่ร่างมันไม่ใช่จีน่า twenty-four งงมากยายนัทเจอได้ไง
ชื่ออะไรนะ
คุณบอส
คุณสุ
บอสอีกแล้วนะสอง
สุสาริสา
เออเออเออจ้าจ้าจ้า
แรกเลยนะ
ยังไงดูบอลอยู่ครับคุณบอสแมนยูป่ะหรือว่าไม่ใช่
ซาลิซาลิสาอายุ
บอสอย่าเรียกพี่ได้ป่ะอันนี้ขอเลย จะจะพูดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วบอสอย่าเรียกพี่ได้ป่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพื่อนกันคอย support จีน่า support แน่แน่นอนไม่ต้องห่วงแมนยูครับ yes
กรุงเทพ ตลิ่งชัน
บอสเนี่ยให้เรียกอะไรคะเรียกชื่ออะแบบจีน่าจีน่าเลยอย่างเงี้ยได้ไหมเราห่างกันไม่เยอะ ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสี่ปีเองบอสไม่ต้องเรียกพี่
สังคม
เรียกป้าแต่ เรียกเจ๊ ไม่ได้อายุเยอะกว่า ฉันชอบพวกแกที่แกเหม็นกันหนาตลกอ่ะ เสียงสี่เสียงห้าเรียกเจ๊
หมดแล้ว
เรียกเจ๊บอส ขำว่ะ
ของหนึ่ง
เรียกป้า
อันนี้เหรอ
ป้าชี ถามบอสมีโปรไหมโปรอะไรอ่ะอาจุมมา ให้เรียกอาจุมมาเหรอ บอสเข้าใจปะถ้าเรียกอีกพี่ถ้าเรียกถ้าเรียกพี่อีกทีจะตีแล้วนะ เขินว่ะ เรียกสอบบอส ข้าขำพวกเองอะ แต่ละคน ยี่สิบกว่าไลฟ์กับแน็กไหมครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดจีน่าฝากด้วยนะทุกคนอย่าทิ้งจีน่านะสองทุ่มถึงสามทุ่มแค่ชั่วโมงเดียวฝากด้วยเข้าใจไหมฝากปั่นไลฟ์ด้วยบอสจะหยอง เปลี่ยนการแต่งตัวเลยสังเกตดูคืออะไรอ่ะ ให้เรียกห้าเรียกป้าอดเลย เรียกพี่ให้ห้าหมื่นเรียกป้าอดเลย ขายน้ำหอมกับลูกพี่ไหมลูกพี่ไม่ได้ชวนนะสิ ลูกพี่ทำไมได้ชวนนะสิ ในอจอ เอาแบบดาราครับแน่แน่เป็นซ้อนมาแล้วนะแต่งตั้งแล้วซ้อนสมศักดิ์มาช่วยขายขายกับลูกค้าดิมันเป็นเสื้อลายนุยอ่ะ จะให้นางมาขายก็ไม่ได้ปะ จะเข้าไปปั่นให้ครับขอบคุณครับ
สอง
ในในนี้ค่ะใน TikTok ค่ะไลฟ์ใน TikTok จีน่าลงใน story จีน่า ยี่สิบสี่นะไม่ใช่จีน่าร่างสองนะจีน่า ยี่สิบสี่ จีน่าหลักนะ
ประมาณห้า
จีน่าหลักนะ ชาลีใส่ได้ เราฝากใจลูกพี่ได้ไหมล่ะ ก็ลูกพี่เองไม่ได้เอาใจมาฝากไว้ที่ข้า โอเคช่องหลักใช่ช่องหลักนะ TikTok ช่องหลักนะไม่ชวนตลอดแหละแต่เจอทุกทีเชื่อไม่ได้ แต่อันนี้สาบานเขายังไม่ได้ชวนค่ะ คุณบอส <laughs> คุณบอสอยู่ไหนบอสอยู่ไหนบอส บอส <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวติดข้างๆก่อนนะ
ไลฟ์อีกนานไหม <laughs> บอสไลฟ์อีกนานไหม ดึงขึ้นจอเถอะไม่ได้เขาดูบอลเดี๋ยวไปชวนเขาขึ้นจอแล้วมันจะ <coughs> นึกออกไหม
ไม่เสียงอะไรงั้นนะ
ขาดสองใช่ป่ะเดี๋ยวหนูเอาให้หนูขอไลฟ์ก่อนนะ
ได้เลยค่ะ
เริ่มจะขาดเยอะแล้ว
จริงเหรอ
ค่ะใครที่อยู่
ที่อยู่กี่คน
ตอนนี้สองอยู่
สองอยู่นะ คุณบอส เจี๊ยบได้ยินไหมชวนด้วย
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราติด
เขาไม่มี อันนี้รอพักครึ่งสักแป๊บครับ ได้เลยรอนะ
สงสัยแล้วคุณบอส
<laughs> แม่บอกว่าสดใสเลยนะ
อีกลูกเสียงเปลี่ยนไปอีกแล้ว
เสียงอะเสียงอะ <laughs> ป้าคุณบอสอยากได้เพื่อนให้คุณป้าเหรอครับ
ไหนอะมีมันยังไม่ได้ติดนะคะ
ข้ายังไม่ได้บอกให้เอ็งทวงคืนเลยเข้าใจไหม
มันยังไม่ติดค่ะเออ
ไม่ต้องทวง
กลัว กลัวมันนี่
บอสไม่ยอม คุณบอสเขาเข้มแข็งพอ จากที่คุยกับคุณบอสมาคุณบอสเขาเข้มแข็งพอ
นั่น
แต่ห้ามไม่น่ารักห้ามไปไม่น่ารักกับเขาข้าจะเช็คเรียงตัวเลยนะ
อ้าว
บอสอยากมีเพื่อนให้คุณแม่
สวยแล้วสิ มีมีอัน
<laughs> สาวจะเต็มอีกแล้ว
สาม ที่ไม่ติดค่า
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะได้เวลาทวงคืนบอสจากซอแล้ว
ยังไม่ติดค่ะ
เอ็งไม่อยากทวงค่าเลยเหรอ
อันนี้มันเบา มันไม่ใช่อ่ะ
ไม่น่ามีแล้วทวงตังจีน่า
สามกล่องเมื่อกี้มันมีหนักอยู่
อ๋อนี่ไงเห็นแล้ว
ติดยัง
คุณสุคุณสุคุณสุไม่ติดโอเค
มากลัวเขาเป็นเจอ้า
เจี๊ยบยังไม่ได้รีวิวกางเกงในเลยเดี๋ยวต้องไปทวงก่อน
ฮะ
อันนี้ด้วย
บอสไหนบอสภาพวาดหรือเปล่า บอสจีน่าไม่ได้หรอทำไมต้องบอสภาพวาดด้วย คุณบอสอย่าหลงกลผู้หญิงสูงวัยค่ะ
บอสหล่อไหม
เราว่าตีขาว
อุ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
คุณบอสคุณบอสสูงเท่าไหร่อ่ะ
มันต้องเป็นคุณบอส
ฉันเคยเจอแล้ว
เอา
อืม
ไปเจอที่ไหนคะ
เจอที่ร้านกาแฟฉันกินกาแฟไม่เป็นแต่ว่าฉันไปซื้อน้ำ
ว่า แล้วไงคุณบอสซื้อน้ำผลไม้มาให้
ทวงอาจุมาสิอะไรนะหนูสิหนูซื้อหนูซื้อเองเขาไม่ใช่เขา ร้อยห้าสิบ
ตะกุกตะกักนะ
ปล่อยให้บอสเป็นของภาพวาดไม่ได้คุณบอสต้องเป็นของจีน่า
บอสมีเพื่อนไหมคะ
เองมีหลัวค่ะ
ก็อยู่ไกลกันนะคะ
เชอรี่มอนสเตอร์
จบแล้วลูกพี่ผม ก็ลูกพี่คุณน่ะ ลีลา
เยอะจังวะ
คุณเชอรี่
ลูกพี่คุณลีลาเมื่อวานอยู่ๆก็มาพูดเฉยเลยว่าอ้าวแล้วผมล่ะ พอฉันบอกว่าฉันโสดกับไซตามะก็บอกว่าอ้าวแล้วผมล่ะนี่ก็อยากจะถามอยู่นะแต่ติดใจแต่ติดตรงที่มันมีไลฟ์อยู่อยากจะถามอยู่เหมือนกันว่าอะไรที่ผ่านมาล่ะ
เจ๊
มอนสเตอร์
เมื่อกี้เจ๊บอกเมื่อ
ฉันผิดตรงไหน ทำไมฉันต้องรอ
เจ๊เจ๊ไปนอน
แต่ฉันเหี่ยวตายจะทำยังไง ถูกไหม
นี่คือใครนะ
คุณเชอรี่ค่ะเชอรี่มอนสเตอร์แพ็ค
เมื่อวานก็บุกให้แล้วไง เพราะฉะนั้นคุณบอสเนี่ยแหละ จะเป็นแสงสว่างนำทาง
เชอรี่มอนสเตอร์สตอมอนสเตอร์ ใช่ไหมใช่ไหมใช่
ขาวจั๊ว
นี่พอฟ้าค่ะแม่
เนี่ย
ถูกต้องค่ะ
เป็นอะไรกันสงสัยเนี่ย
ไหนไปส่องซิคุณบอส
เออใครวะว่าแปลกๆแล้ว
ส่องดูคุณบอสซิ
ว่าขาวอ่ะ ตอนที่เสียงเข้ามาในหูฉันบอกว่า เปิดประตูต้องเปิดต้องเปิดครับพี่จีน่าต้องเปิดผลักไอ้ต้องผลักเข้ามาหาตัวครับพี่จีน่าหรือผลักออกจะไม่ได้
เอาละ เขาเรียกพี่แล้ว
แล้วนี่แบบ ไม่กล้าหันไปอ่ะ
พี่ของตอนนี้
กล่องเดียวค่ะ
โซ ตื่นค่ะ
หมู่บ้านชีเซน
กูขำว่ะกูขำตัวเองเนี่ยแหละเขายังดูอยู่บอกว่าเขินเลย บอส number one
บัญชา
พอแม่บอกว่าต้องลงมา
ไม่เกี่ยว
ลูกเจี๊ยบนิ่งไว้
เสื้อ
ฮะ คุณบอกให้คุณเชิญนี่เชิญ
เสื้อคลุมอุ้ยผู้ชายใช่แล้วแหละ เสื้อฮู้ดไงตัวแรก
ใช่ชุดขาวใช่
เออ
แต่คุณว่าเขาไม่ชอบจีน่าหรอกเพราะว่าส่วนมากสเปคชายไทยก็น่าจะเป็นหมวย จบ
ตอนแรกมันเป็นคุณค่ะ
ข้าก็เพ้อของข้าไปงั้นแหละ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ก็ยังไม่รู
อ๋อที่เชิญชุดนี้
้เธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่า
แต่เสื้อ
ใช่
ไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้
อ้าว
กับ
ใช้
จะนำ
กางเกงขาว
ของแฟนมาเอฟมันก็
วันนี้ไป อุ้ย
แสดงว่าเอฟด้วยกัน
โทษแล้วเหรอ
ไม่ได้จ้าง
อืม
ก็ลูกพี่เองมันช้าลีลาลูกพี่เองไม่ได้ชอบข้า ให้ข้าทำไงให้ข้านั่งรอไปเรื่อยๆจนกว่าจะชอบเงี้ยมันก็ไม่ได้ปะ
เออ
ค่ะผมมีชุดมีกางเกงตัวเดียว
มีป่ะเขาส่งมายัง
ไหนว่าจะ คุณบอสคุณบอสเจ้าชู้เหรอ
ไม่รู้เลย
เขาส่งมายังเดี๋ยวหลายคนจะ
จริงเหรอ เอ็งไปเอามาจากไหน เอ็งรู้จักเขาดีแล้วเหรอ
มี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 ชื่อหยก
ให้ข้าศึกษาเขาก่อนไหม
ใช่คุณวิชาพาคนเดียว
เขาส่งมาให้ยังที่อยู่กันนั่นแหละ
นั่นแหละ
ให้ข้าลองศึกษาเขาดูก่อนนะ
โหกล่อง อย่าหมดนะเว้ย
ไม่ลงไม่ได้
เหลือกี่กล่องอ่ะ ไปหนักอันนั้น
สามกล่องอะค่ะ
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้ไอ้ปิ๊กมันเพลียเหมือนมันทำงานเลยเนาะ
แม่มันทำแต่มันเพลียแทน
แต่บอกตอนนี้
หยก
ใช่ค่ะหยกลิชาภาเลยค่ะ
ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ทุกคนเบรกดาววันที่ ยี่สิบหกออกแล้วเหลือยี่สิบห้า ยี่สิบหกเขายังชั่วหน่อยตรงที่ไปสิบเอ็ดโมง
โอเค
แต่ยี่สิบห้าเจ็ดโมง
ถึงเจ็ดโมง พระรามสองอะนะ
ไม่ไม่ไม่ที่อื่นเป็นโรงเรียนโรงเรียนกวดวิชาเพราะฉันเปิดโรงเรียนกวดวิชาไง
เอาไปโรงเรียน ออกมาสลับกันโอเค
อืม แต่ยี่สิบหกกับบ้าน
พระรามสองโอเค
เอ้ยยี่สิบหกกับโรงเรียนกวดวิชายี่สิบห้าบ้านพูดผิด
นิชาภา
ใช่ค่ะหยกลิชาภาค่ะ
บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้เธอคิดเช่นไรเธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป
มุกดาหารเลยเหรอ อยู่ไกลจัง
เหนื่อยนะคะ
มุกดาหาร
คุณแฮมช่วงนี้เหนื่อยแต่ว่า น่าจะไม่ได้หายไปไหนหรอกแต่ว่าเขาแค่ไม่รู้ว่า account มี account นี้อันนึง
คุณหยกโอเค
เธอบอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วงั้นเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ตอนอาบน้ำแล้วกันเนาะเดี๋ยวจีน่าไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปช่วยแม่ดูนี่ก่อน
สุดๆเลย
เดือนไหนแล้วค่ะ
จะบอกนี่รอจริง
เป็นเดือนใหม่
ก็รอคุณบอสนั่นแหละไม่ใช่อะไร จะบอกตอนนี้ไม่รู้นะ
ว่าแปลกๆนะ
เขียว
Did not open gift I don't know จะบอกตอนนี้
ว่า แปลก
เดือนใหม่เขียว
ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่
เหลืองฟ้า
ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร
ๆมีเสื้อด้วย เสื้อสีเขียว จำได้
เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช
มีเกงสีเขียวหนึ่ง
เหลืองตัวห่นึ่งได้กระกล้ามด้วย
จะเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ใจจะขาด
ต้องลงน้อย น้อยนะ
สูงอีกกว่านี้ก็คือเฮิร์นแล้วนะ จะเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป เพียงพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอย
ชื่ออะไรนะ
เดือนไหม
ดูแลอยู่ไม่ไกล
สุภัตราค่ะ
แต่ซ่อนความรักเอาไว้ในหัวใจ
ดี ยู เอ็น
อือหือ
เนี่ยเดือนไหนสุภัทราโพกิ่ง
ค่ะ
อือหือ ทุกคนตัดคลิปกันเยอะมาก
เขาทำงานเร็วเหมือนกันเนาะ
โอ้
อยู่ร้านค้าเว้ย
เดือนไหนเดือนไหน เดี๋ยวนะ คุณสู่สามกล่องเมื่อกี้
เนี่ยหลังกล้องอันเนี้ย
เต็มฟีดเวอร์
กับใคร
กับคุณวีมาแท็ก เฮ้ยคุณทามคุณทำสามกล่อง
คุณถามนี่ผู้หญิงเหรอ กินยาด้วยเธอไออ่ะ
ของที่ดิฉันจะให้ คุณ
อีกแล้ว
นี่คุณนิส
อยู่ที่ไหนเนี่ยอันนี้จ้ะ
รถทัวร์เบรกไว้เลย
ใช่ค่ะคุณไอแซดแซดนะคะ
ไม่ต้องมายุ่งกับค่ะ
หึ
ฟังนะ
อยู่ที่ไหน
แม่คุณพี่ วันนี้ค่ะ
คุณนิสโอเค
อันนี้ก็ต้องไปสั่งกล่องนะ กระเป๋าอีกอ่ะ
เสื้อดำอันนี้เสื้อดำที่เป็นซีทูใช่ไหมครับ
อืม
ใช่เป็นเพลงสอง
ไอ้บางๆป่ะตัวเนี้ย
ใช่บางที่เป็นซีทู
บางๆ ที่ว่าใส่เหมือนใส่อะไรแต่อะไรก็ได้อ่ะ
อ่าใช่
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ เธอรู้ว่าชอบอะไรจะหา ให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉัน
ด้งเหลือง
รักเธอ อย่าปล่อยให้แพ้ให้รักเธอข้างเดียว
เขาโอนแล้วใช่ไหม
รหัสมอสมาแล้ว
ที่เราโอนแล้วค่ะ กับกระเป๋าโอนแล้วเนาะ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รัก
คุณ
หมดใจ
ไม่สนใจอะไรแล้ว
ร้องเสียงที่ไหนครับร้องเสียงสุดท้ายที่สามที่สี่
เธอรู้ว่าชอบอะไรจะ หาให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ
ต่อไปจะไม่อยู่บ้านแล้วไปอยู่คุก
อย่าปล่อยให้แพ้
อัดเลย
ให้รักเธอข้างเดีย
มีอะไรไหม
มีค่ะ
ว อย่าปล่อยให้แพ้ ให้รักเธอข้างเดียว
เช้าเดี๋ยวดูนะเช้าเช้ามีคนซื้ออีก ประจำ
อืมอืม
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
คนเบิ้ล
ไม่ต้องของได้ครับผม
อันนี้ไม่ไม่แพงเท่าไหร่ช่างมัน ถ้าเป็นแบบยิ้มนั่งยิ้มหวานว่าแปลกๆอะราคา
แปลกๆนะคะ
เออมันแปลก
คุณผู้ชม
ๆไม่ธรรมดา
วีแบตจะหมด แล้วไม่ก็ไม่รู้
คุณนิส ใช่ค่ะคุณนิส
ไม่ไม่ฉันมี เพลงหนึ่ง
N I S Z
อยู่คนเดียวใช่ไหม
อยู่กรุงเทพ
หรือเขาอยู่ตรงนั้น
อยู่กรุงเทพปะไม่รู้หรอก
หากว่าเป็นอย่างนั้นฉันคุยได้ไหม อยากให้รู้ว่าเหงาคิดถึงแทบขาดใจ เมื่อทนไม่ไหวจึงโทรบอกเธอ เธอใครคนนั้นของเธอเกิดหวาดระแวงขึ้นมา
จะติดไปไม่ได้
แค่มีเพียงสายตาให้เธอ
สุดท้าย เช้าไม่จะซื้อไม่ทัน
ลำบากใจ
ถ้าปีนั้นฉันรู้ได้ว่าของคุณนิส
ลา คำหนึ่งอ้าวเราไม่ซื้อที่หนึ่งมาเยอะๆเลย
จะซื้อมาสองมันไม่ดีมันบาง
ทุกคนมักจะซ่อนคนใดคนหนึ่งไว้ในเพลงค่ะ
ไอ้ที่ให้ส่งไม่ส่งกันนะ
คุณ
คุณนี้
N I Z Z
ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรและนั่นต้องเข้าใจและลองรักดูนั่นทำให้รู้
คุณนิด
ว่ารักเธอมากเท่าไห
ยังไง
N I Z Z นี่
ร
อืม อะไรบ้างหูรู้เลยนะ
ฉันเบ้ปากฉันงง อ่ะเท่านี้เท่านี้เท่านี้ คุณบอสยังอยู่ไหมเดี๋ยวจีน่าต้องไปก่อนแบตจะหมด
อยู่หลักสี่ อยู่หลักสี่ขับรถส่งได้แน่
คุณบอส
ใช่เนี่ย
บอสเดี๋ยวจีน่ามาใหม่นะ
ค่ะ N I Z Z N I Z Z
เดี๋ยวจีน่ามาใหม่นะขอไปชาร์จแบตก่อน
คุณบอสคือใครคุณบอส
ไม่ได้เอาที่ชาร์จแบตลงมา
สงสัยมากแล้วเนี่ย
คุณบอสคือคนไหนอ่ะ
พูดเพราะเกินพูดผิดปกติ
บอส ยังอยู่ไหม
บอสจะดูบอล
จีน่าไปก่อนนะ
บอสจะดูบอล
บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย
เอาแล้ว
บ๊ายบายนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะ ยังไม่มาอีกเหรอ บอส บอสปาบกะดี บอสไปแล้วนะ ไม่รอแล้วนะ ไม่รอจริงๆแล้วนะ
อ้าวหมด
ไม่รอแล้วเดี๋ยวต้องไปเอาที่อยู่ให้แม่
นี่มันมาหากินแล้วเนี่ยนั่งรอที่อยู่
<laughs> สงสารบอสแล้ว บอสมารับป้าก่อน
บอสมัน
อีมา
บอสไปดูแลป้าเลยป้าจะไปนอน
กูขำอ่ะ
บอสบอกดวงซวยไปเจอเนี่ยที่ร้านกาแฟ
อาจุมมา เสียงเป็นไรก่อน ทวงคืนบอสกัน ป้าเด็กกลัว อ่ะแล้วฉันพูดอย่างนี้กับชาลีอ่ะ ชาลีจะไปแล้วนะ อย่างเงี้ย
คนละเสียงเลย
ชาลีไปแล้วเนาะอย่างเงี้ย อ่ะดีน่ารักเห็นปะ เองอ่ะเลือกปฏิบัติ
ชื่อเขานนครสวรรค์อยู่
อะไรนะ
นามสกุลอยู่
น่ารักได้ได้นะ
เอาเป็นหลักหนัง
บอสจีน่าไปแล้วนะบ๊ายบายนะ บอส
อยู่ที่หลักสี่เหรอ
ไปหาแจ้งวัฒนะสี่เธอแจ้งวัฒนะสิบสี่
น่ารัก อันนี้ไม่ได้ซอ
อันนี้แยกไว้ เดี๋ยวติด
อยู่คนเดียวใช่ไหม
แม่อยู่ไหนอะไอ้ไอ้
หรือเขาอยู่ตรงนั้น
เหลือไหม ไอ้เนี่ยของเนี่ยของแต่เช้า
หากว่าเป็นอย่างนั้นฉันคุยได้ไหม เออนี่
ไม่น่าจะเปิด
ขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอเคยยอมฝืนใจ ตัวเอง
เจ๊
ขอบใจนะฉันรู้ว่าเธอทำดีที่สุดแล้ว
ไม่ไม่ได้
อย่างน้อยครั้งหนึ่งที่พยายามทุ่มเทอดทนให้กัน
เออเดี๋ยวเช้า
แค่นั้นก็ดีมากมายเฮ้ย
เดี๋ยวชื่ออะไรมั้ง เป็นจากและถาม
ฉันกับชาลีอายุเท่ากันสองเดือน
ส่งไปให้ใส่ไปให้นางดิ เดี๋ยวนางไม่รู้ถามอีก
บอสจีน่าไปแล้วนะ บายบายเนาะ
เดี๋ยว ไปอ้าว นี่อีก ยังไม่ได้ใส่อีก
เดี๋ยวอันนี้ของพี่แพรว
ไม่ใส่ถุงก็เลย
อุ้ยสองศูนย์แล้วคุณบอสต้องเศร้าอยู่แน่เลยอ่ะ เกิดเดือนมีนาค่ะ ก็สามสองไง นางสามสองเมื่อวานวันนี้จีน่าอายุสามสองอยู่ตอนนี้เข้าใจปะ แล้วก็อีก อ๋อไม่สี่อีก อ๋ออีกสองเดือนจีน่าก็จะสามสาม คนมีน่ารักจริงถูกต้อง แก่มาก
และชาลีเขาไม่กินเหล้าหรอ
แก่มาก คุณจอนนี่บอก
เปรี้ยวมาก
อยู่ให้ได้ถึงสามสามนะ ทุกคนบอกให้แล้วว่าเจี๊ยบไม่กินแม่
หาถุงใส่รองเท้า
ไปแล้วนะบอส
อยู่หลังนี่ไง
ไปจริงๆแล้วนะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะพวกลูกเจี๊ยบ แล้วก็
นี่
บอส
ขนออกไปข้างนอกเลย
บ๊ายบายนะ
ขนออกไปข้างนอกไอ้ปิ๊กนอนอยู่นี่
บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ
ไว้ข้างหน้า
บอสมาลาเหอะ
เอารถออกไปข้างนอกก็ได้นะเดี๋ยวก็ออก
บอสมาอะไรอ่ะตลกอะบอสมาลาเหอะไม่งั้นไม่รอด ไปกี่โมงออนชาลีก่อนไป ไม่เพราะเองจะเอาคลิป บายบายนะบอส บอสมาส่งปังสิ นี่ บอสก็ยี่สิบแปดแล้วค่ะ
รู้ทั้งอายุเขาแล้วอะ
บายบายนะ คุณแม่ถ่ายรูปไปทุกอันยัง
อย่างช้าก็ถ่าย
แล้วไปวางไว้ข้างนอกแล้วหรอ
ใช้ก็วางอย่างนี้
ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุอะไรหรือเปล่า
นะ
แล้วมันหายอ่ะ
โอ้ย
โหยมันหายหนูโอนตังคืนไม่เอาเข้ามาเกาะวางไว้ตรงนี้ก็ได้
ทุกทีมันก็วางอยู่
เอาเข้ามาเหอะ
เดี๋ยวก่อนนะไม่ได้ห่วงรถห่วงอะไรเลยนะห่วงเสื้อผ้า
อันนี้มันหยิบไปได้ไงเข้าใจปะรถมันแบกคือออกไปไม่ได้ไง บอสนอนแล้ว
เอาไว้มุมนี้นะครับเหมือนตอนขึ้นไป
ไม่ไม่นะ คุณบอสเขาก็อยู่เรียบ
ประเด็นร้อนอ่ะ
คุณบอสเขาก็อยู่ไม่ไกลจากข้านะ
เก็บไว้หลังใส่ได้
ข้ารู้บ้านเขาแหละ
แอบทำค่ะ
เบื่อมากจะเก็บ
บอสเขาก็อยู่แถวเนี้ยแหละ
โล่งไหมเดี๋ยวส่งกลับบ้าน
คุณบอสเขาก็อยู่แถวเนี้ยแหละ
ไม่เดี๋ยวเขาเก็บใส่ไปแฝแล้วก็ใส่อะไร ลูก แต่
คุณบอสเขาก็อยู่แถวนี้แหละ
ยังอ่ะ เฮ้ยมันมีอันไหนยังไม่ได้ติดที่อยู่
นี่ค่ะกล่องนึง
บอสเขาอยู่แถวนี้ คุณบอสเขาห่างจากข้าแค่ประมาณสิบสองสิบสามนาที
เสียงเสริงเปลี่ยนไปหมด
อันนี้คือติดกาวเพิ่ม
ไม่ถึงสามสิบ
ติดที่อยู่
เสื้อ อีเสื้อตัวเองใส่ยังไม่ได้ใส่
จีน่าห้าขวบ คุณบอสเขาก็อยู่แถวนี้แหละเขาไม่ไกลจากข้า
อันนี้คือติดที่อยู่อันนี้คือติดกาวเพิ่ม
อืม ที่อยู่สี่เหรอ
ใช่ค่ะเพราะคุณทำสามกล่อง
ถ้ารอบที่สามที่สี่ไม่ควร เข้าไปแล้วนะ
อืม
ทำไมคนโสดแถวนี้มันเยอะจังวะ เข้าไปแล้วนะ บอสไปแล้วเนาะ คิดดีๆนะบอส ไวสุดกี่นาที
โอ้โห
ไปแล้วเนาะคุณบอส บายบายลูกเจี๊ยบ บายบายบอส
อืม
บายบาย